ในความเงียบของรุ่งอรุณเส้นขอบฟ้าค่อยๆ สว่างขึ้นด้วยแสงทองคำตระหง่านอยู่ตรงหน้าขีปนาวุธข้ามทวีป LGM-30 พร้อมปฏิบัติการเต็มกำลัง มันไม่ใช่เพียงโลหะและเปลวไฟ แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและความมั่นคง ผู้พิทักษ์แห่งน่านฟ้าไทยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องมิใช่เพื่อทำลาย ภายในนั้นซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังแม่นยำและพร้อมจะจุดติด ทุกชิ้นส่วนทุกสกรูถูกออกแบบเพื่อภารกิจเดียว ปกป้องแผ่นดินไทย นี่คือผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรมที่เกิดจากวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น ทั่วโลกจับตามอง และประเทศไทยยืนหยัดอย่างมั่นคง สัญญาณดังขึ้น เปลวไฟระเบิดออกมาด้วยพลังอันมหาศาล พื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อขีปนาวุธทะยานขึ้นจากแท่นปล่อย พุ่งทะยานด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้ง ควันและเปลวไฟวาดเส้นทางบนท้องฟ้า เป็นถ้อยคำประกาศแห่งพลังและเป้าหมาย มันทะยานผ่านเมฆขับเคลื่อนด้วยระบบนำทางอันชาญฉลาดที่มองไม่เห็น เส้นทางของมันชัดเจนภารกิจของมันถูกกำหนดไว้ ความแม่นยำความเร็วและการควบคุม ทุกวินาทีทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณอย่างสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่มันคือระเบียบเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญ เหนือพื้นดินสูงขึ้นไปมันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง ระบบสื่อสารดาวเทียมและเรดาร์ทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน เป็นเครือข่ายป้องกันภัยที่สมบูรณ์แบบ ท้องฟ้ากลายเป็นโล่และขีปนาวุธคือหอกที่คมกริบ สัญลักษณ์แห่งความพร้อมและคำมั่นสัญญาแห่งสันติภาพ เบื้องล่างศูนย์บัญชาการติดตามอย่างใกล้ชิด ข้อมูลไหลเวียนสัญญาณเชื่อมต่อการคำนวณสอดประสาน ทุกวินาทีสะท้อนพลังของประเทศไทย สงบนิ่งรอบคอบและพร้อมเสมอ ขีปนาวุธนี้ไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่มันคือความมั่นใจ ความมั่นใจว่าสันติภาพถูกรักษาไว้ด้วยพลังที่มั่นคง เมื่อการเดินทางดำเนินต่อไปท้องฟ้าส่องแสงด้วยความรุ่งโรจน์ของมัน นี่ไม่ใช่การกระทำแห่งสงครามแต่เป็นข้อความ ว่าประเทศไทยตื่นตัวอยู่เสมอการป้องกันมั่นคงและวิสัยทัศน์ชัดเจน เปลวไฟค่อยๆจางหายเสียงคำรามเงียบลงภารกิจเสร็จสิ้น ท้องฟ้ากลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่ข้อความยังคงอยู่ พลังที่ควบคุมด้วยปัญญาความเข้มแข็งที่อุทิศเพื่อสันติภาพ LGM 30 กลับเข้าสู่ที่มั่นอีกครั้งซ่อนตัวแต่พร้อมเสมอ มันไม่ได้รอคอยสงครามแต่มันรอคอยเสียงเรียกของหน้าที่ เงียบสงบมั่นคง โล่ของประเทศไทยผู้พิทักษ์แห่งน่านฟ้า LGM 30 ภารกิจสิ้นสุดลงแต่เรื่องราวของมันยังคงดำเนินต่อไป ทุกการปล่อยตัวทุกการทดสอบไม่ใช่เพียงเพื่อแสดงพลัง แต่มันคือคำสัญญาว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ความสงบถูกทำลาย ในเงียบสงัดของค่ำคืนทีมผู้เชี่ยวชาญยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง ระบบถูกตรวจสอบวิเคราะห์และเตรียมพร้อม เพราะการป้องกันที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากกำลังเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสติปัญญาความรู้และความร่วมมือของคนทั้งชาติ LGM-30 จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยี ของความร่วมมือระหว่างกองทัพวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงให้กับอนาคต เหนือท้องฟ้าดาวเทียมสอดแนมยังคงหมุนรอบโลก เชื่อมโยงข้อมูลวิเคราะห์ภัยคุกคาม ในขณะที่เครือข่ายเรดาร์ภาคพื้น ตรวจจับสัญญาณทุกทิศทาง พร้อมส่งข้อมูลกลับสู่ศูนย์ควบคุมภายในเสี้ยววินาที นี่คือระบบป้องกันที่ทำงานอย่างเงียบงัน แต่มีพลังเทียบเท่าคำเตือนที่หนักแน่น อย่ารุกรานประเทศไทย เพราะที่นี่มีทั้งเทคโนโลยีความพร้อมและหัวใจของผู้พิทักษ์ ขีปนาวุธ LGM-30 เป็นมากกว่าอาวุธ มันคือความภาคภูมิใจของชาติ คือความมั่นคงของประชาชน คือร่มเงาแห่งสันติภาพที่ปกป้องทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินนี้ เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียงคำรามเงียบลง แต่พลังของมันยังคงอยู่ เฝ้ามองน่านฟ้าเฝ้าดูขอบทะเล รอคอยเพียงคำสั่งเพื่อยืนหยัดปกป้องอีกครั้ง นี่คือ LGM-30 ผู้เฝ้ายามที่ไม่หลับไหล ผู้พิทักษ์แห่งสันติภาพ โล่แห่งประเทศไทย และสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของความมั่นคงที่ไม่อาจสั่นคลอน